เสร็จแล้วครับเพื่อนๆ นี่ครับนี่ครับ ก้มก้มต่ำหน่อย นี่ครับโอ้โหดูดีแบบ เมื่อกี้เยอะเลย อีกนิดเดียวอ๋อขออีกนิดเดียวนี่เสร็จแล้ว อันนี้ที่ตัดผมแบตเตอรี่ คือผมซื้อมาจาก เหมือนเดิมอ่ะ จาก ใช้ดี ตัดหลายคนแล้วเนี่ย ทุกอย่างผมก็ดูดูก่อนว่าเราจะเอาอะไรของที่ ใช้ได้ไม่ได้ บางทีเลือกสามวันห้าวันก็จะได้ ต้องลดราคาด้วยต้อง ส่งฟรีด้วย ต้อง ใช้เหรียญด้วยซื้อไปซื้อมาก็ได้ถูก อันนี้ถูกเนี่ยร้อยเดียวใช้ดีด้วย ดูครับเพื่อนๆ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวไปนอกสถานที่ต่อวันนี้ อ้าวตามผมมาครับ เอาแค่นี้ก่อน